สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua ค่ะ วันนี้แอดมินชวนทำเมนูผัดฉ่าปลาดุกนะคะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องแกงสำหรับผัดกันก่อนนะคะ แอดจะใช้พริกจินดาแดงค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ตรงนี้ใครมีพริกอะไรสามารถปรับได้นะคะ จากนั้นตามด้วยพริกไทยอ่อนนะคะ แอดใส่ประมาณ 5 เม็ดนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ แอดใช้เป็นกระเทียมจีนประมาณ 3 กลีบนะคะ พริกไทยอ่อนนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องผัดนะคะ โขลกละเอียดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงไปในครกนะคะ นำสากนะคะ แล้วก็ช้อนนะคะ มาแกว่งเป็นน้ำล้างครกนะคะ ใช้เป็นน้ำสำหรับผัดค่ะ จากนั้นเรามาที่ขั้นตอนการผัดเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ จากนั้นใส่เครื่องผัดนะคะ ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งพริกแกงส่งกลิ่นหอมค่ะ เราใช้พริกหลายอย่างนะคะ จะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ เมื่อพริกแกงเริ่มหอมนะคะ ปลายตะหลิวหนืดแล้วนะคะ จากนั้นใส่กระชายนะคะ เป็นกระชายซอยนะคะ นำมาผัดก่อนให้กลิ่นกระชายหอมฟุ้งเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำล้างครกลงไปได้เลยค่ะ คนเล็กน้อยให้ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ เพื่อตัดรสชาตินะคะ จะไม่ออกหวานนะคะ เพื่อให้รสกลมกล่อมขึ้นค่ะ คนให้ตัวเครื่องปรุงนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นรอจนกระทั่งน้ำเดือดจัดนะคะ จากนั้นใส่ปลาดุกได้เลยค่ะ ปลาดุกแอดจะทำการหั่นและล้างทำความสะอาด ด้วยแป้งมันสำปะหลังนะคะ ตัวแป้งมันจะช่วยดูดตัวเลือดนะคะ ออกจากตัวปลาดุกนะคะ จะทำให้เนื้อปลาดุกใสนะคะ ระหว่างนี้เราจะไม่คนแล้วนะคะ เราจะทยอยเคี่ยวปลาดุกแล้วค่ะ เพื่อให้ปลาดุกสุกดีนะคะ ทยอยกลับด้านนะคะ ไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวปลาดุกจะคาวได้ค่ะ ถ้าหากน้ำน้อยเกินไปสามารถทยอยเติมได้ค่ะ ระยะเวลาในการเคี่ยวขึ้นอยู่กับขนาดของปลาดุกด้วยนะคะ เมื่อปลาดุกเริ่มสุกดีแล้วนะคะ แอร์จะทำการปรุงรสในส่วนที่เหลือนะคะ จะใช้ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้ปลาดุกไม่จืดชืดค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะ หั่นบางๆนะคะ และมะเขือพวงค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ และสุดท้ายนะคะ ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นผัดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องคนมากนะคะ ทยอยผัดนะคะ เพื่อป้องกันเนื้อปลาดุกเละนะคะ ทยอยผัดเคี่ยวจนกระทั่งปลาดุกและมะเขือนะคะ สุกดีค่ะ จากนั้นใส่ใบโหระพาได้เลยค่ะ ผัดเล็กน้อยให้ใบโหระพานะคะ สุกดีนะคะ ตรงนี้จะใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อให้ใบโหระพาสุกจะได้ไม่ดำนะคะ เมื่อใบโหระพาสุกดีแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ สังเกตว่าน้ำแกงยังคลุกคลิกแบบนี้นะคะ ตัวซีอิ๊วดำจะช่วยให้ตัวน้ำแกงของเรานะคะ มีสีสันสวยงามและตัวปลาดุกสีจะไม่ซีดจนเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลาดุกค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย หอมเครื่องผัดฉ่านะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ